ฮัลโหลเป็นไงบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณกำลังดู FaRaDise เสื้อยืด oversize กำลังกลับมาฮิตกันอีกครั้งหนึงแล้ว และเสื้อจาก 2 แบรนด์นี้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย นั่นก็คือ H&M และ UNIQLO เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปเปรียบเทียบและรีวิว เพื่อที่จะหาเสื้อยืด oversize ที่ดีที่สุดที่เหมาะที่สุด และทรงสวยที่สุดสำหรับคุณ และถ้าเกิดวันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของผมเนี่ยและยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe หรือว่าคุณเข้ามาดูบ่อยๆแต่ยังไม่ได้กดเนี่ยก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดปุ่ม subscribe ช่องผมหน่อยแล้วกันนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดรูประฆังที่อยู่ข้างๆกันด้วย เพราะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาด สำหรับตัวแรกเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่พื้นฐานมากๆเลยนะครับของ H&M ตัวนี้เนี่ยชื่อทรงว่า Relax Fit และทรงของมันเนี่ยก็อย่างที่เห็นแล้วก็ตามชื่อมันเลย มันก็จะมีความ Relax สักหน่อยหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับทรง slim ที่เป็นอะไรที่ basic มากๆของ H&M สำหรับเสื้อตัวนี้เนี่ยใครเคยใส่ของ H&M ตัวที่ basic ที่สุดอะเนื้อผ้าของเขาประมาณนั้นเลย มันจะมีความเบา มีความบาง มีความระบายอากาศได้ดี มันไม่ได้หนัก มันไม่ได้ถ่วง มันไม่ร้อนหนึ่งสิ่งที่ตัวนี้อาจจะเสียเปรียบตัวอื่นหน่อยเลยก็คือเรื่องของความยาว คือตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่แบบ oversize โดยตรงอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่มันตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความยาวมากยิ่งขึ้น คือเสื้อทรง oversize มันแตกต่างกับการที่คุณเพิ่มไซส์เข้าไป การที่คุณเพิ่มไซส์เวลาที่คุณซื้อเสื้อเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า แน่นอนเสื้อใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นเนี่ยมันก็ต้องยาวมากยิ่งขึ้น แล้วตัวเนี้ยมันก็เป็นแบบนั้นเมื่อที่ด้านข้างมันกว้างขึ้นเนี่ยมันเพิ่มความสูงเพิ่มความยาวของเสื้อเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยอย่างที่คุณเห็นเลย เวลาใส่ไปแล้วมันอาจจะแบบปิดตูดเยอะจนเกินไปหน่อย มันก็เลยทำให้แบบเฮ้ยดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบสไตล์แบบนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมาย และด้วยราคาแค่เท่าไหร่อ่ะ199 บาทอ่ะคือ 199 บาทกับเสื้อที่แบบ oversize เนี่ย คุณภาพของมันก็เหมาะสมกับราคามากๆแล้วนะครับ การตัดเย็บของเขาก็ถือว่าโอเค ไม่ได้มีแบบคุณภาพเวอร์วัง แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป แต่ด้วยอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของทรงของเขาเนี่ยผมขอให้คะแนนตัวนี้สัก 7.5 แล้วกัน ทีนี้เรามาดูตัวที่ 2 ของ H&M กันบ้าง นั่นก็คือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อทรงว่า Relax Fit เหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันก็คือทรงของมันคืออย่างที่เห็นเลยนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของความยาว มันจะไม่ได้ยาว มันก็จะไม่ได้กองเหมือนกับตัวแรกแล้ว แต่ตัวเนี้ยมันจะมีความเป็น box มากยิ่งขึ้น มันจะมีความเหลี่ยมมากยิ่งขึ้น มันจะคล้ายกับทรง oversize มากยิ่งขึ้น คือตัวเนี้ยแม้ว่ามันจะชื่อทรง relax นะ แต่จริงๆแล้วมันก็เทียบได้กับทรง oversize เลย คืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังวันที่ผมไปซื้อเนี่ย วันนั้นเนี่ยผมก็เดินหาอยู่สักพักหนึ่งแหละ แล้วพนักงานก็เดินเข้ามาขอเบอร์ผมแน่นอน เพราะผมหล่อมาก อันนี้เสริมเอาจริงๆ คือพนักงานเนี่ยคือ nice มากๆ เขาเป็นแบบพนักงานที่ดีมากๆเลย ก็เดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยมองหาอะไรหรือเปล่า ผมก็บอกอ๋อพอดีผมหาเสื้อที่เป็น oversize ที่สีขาวอยู่ เขาก็บอกอ๋อ oversize เนี่ยตอนเนี้ยมันไม่มีสีขาว มันจะมีแต่สีส้ม สีเนื้อ แล้วก็รู้สึกว่าสีน้ำเงินมั้ง ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะ มี 3 สีนี้แหละ แล้วผมก็เลยถามพนักงานว่าเฮ้ยแล้วงั้นมีรุ่นไหนที่มันคล้ายๆกับแบบนี้ไหม เขาก็บอกอ๋อ งั้นก็มี มันก็จะเป็นทรงนี้ ผมก็ตัดสินใจอยู่พักหนึ่งว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีวะ แล้วผมก็เลยแบบโอเคงั้นไม่เป็นไรสีขาวหมด เราอยากทำคลิป oversize อ่ะเราก็เลยเลือกแบบทรง oversize ทีนี้ตอนไปจ่ายตังค์เนี่ยพนักงานอีกคนหนึ่งที่เคาน์เตอร์ ซึ่งไม่ได้รู้จักกันมาก่อนกับพนักงานคนแรกไม่ใช่ไม่รู้จักกันก่อน ไม่ได้ยินสิ่งที่ผมพูดกับพนักงานคนแรกนะเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าเกิดว่าชอบ oversize เนี่ยทำไมไม่ลองเป็นทรงนี้ดูล่ะ ผมก็เลยอ่ะโอเคงั้นไม่เอาละตัวนั้น ขอเปลี่ยนเป็นทรงนี้แล้วกัน ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยของมันจะเด็ดขนาดไหนทำไมเขาถึงเชียร์จังเลยสำหรับทรงนี้ แล้วเท่าที่ผมได้ใส่เนี่ยผมก็เข้าใจแล้วว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงแนะนำตัวนี้ เพราะจากที่ผมได้ใส่เปรียบเทียบระหว่างตัวที่เป็น oversize จริง ๆ ที่ผมไม่ได้เอามาเนี่ยกับตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยมันดูมีความสามารถที่จะใส่ได้กับคนที่หลากหลายมากกว่าเข้าใจความหมายไหมคือ oversize เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแนวแบบ street แบบ street จ๋าๆต้องการแบบเสื้อตัวใหญ่ๆเลยอะ แต่ตัวเนี้ยแม้ว่ามันจะเป็น oversize เหมือนกัน แต่มันสามารถที่จะใส่ได้ใน everyday life อ่ะมันสามารถที่จะใส่ได้ในหลากหลายสไตล์มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นแต่งตัวแบบแนว street แนว dapper แนวแบบว่า casual สักหน่อยหนึ่ง คุณก็สามารถที่จะใส่ได้ แล้วตัวเนี้ยแม้ว่ามันจะเป็น cotton 100%เหมือนกับตัวแรกตัวนี้ไป แต่เนื้อผ้าของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คืออย่างที่ผมบอกไป การที่คุณดูแค่แบบเฮ้ยมันเป็นผ้า cotton 100%ผ้านู้นนั่นนี่100%เนี่ยมันไม่ได้บอกทุกๆอย่าง เพราะเปรียบเทียบดู2ตัวเนี้ย cotton 100%เหมือนกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกของมันเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะตัวเนี้ยมันจะมีความแบบดิบๆหน่อยแข็งๆสากๆหน่อย เกิดว่าถามว่าเฮ้ยระหว่างตัวที่ผมใส่อยู่กับตัวแรกเนี่ยตัวไหนมันจะเบาตัวไหนมันจะระบายอากาศได้ดีกว่าเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าตัวแรกนะครับสำหรับตัวนี้ผมชอบนะอารมณ์ในการใส่มันมีดูมีความแบบมีคลาสมากกว่า ดูมี texture มากกว่า ดูมีอะไรมากกว่า แต่ในเวลาเดียวกันอย่างที่ผมบอกไป มันก็มาพร้อมกับความสากแล้วก็ความหนาสักหน่อยหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบความแบบเนื้อผ้าที่มันหนาหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องทำงานแบบหรือว่าคุณไปไหนในที่แจ้งที่มันแบบร้อนเนี่ย ตัวนี้มันอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเรียกเหงื่อได้เยอะกว่าตัวเนี้ยเมื่อเปรียบเทียบกันนะ ส่วนเรื่องของราคาตัวนี้มาด้วยราคา 399 บาท ซึ่งทำสำหรับผมแล้วเนี่ยแม้ว่ามันจะแพงกว่าตัวนี้ถึง 200 เนี่ย แต่ราคาประมาณเนี้ยในคุณภาพเท่านี้ในเนื้อผ้าแบบเนี้ยมันยังถือว่าเป็นอะไรที่พอรับได้ ก็สำหรับผมแล้วผมให้ตัวนี้ 9 เต็ม 10 ไปเลยโอเค ทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายของ H&M กันบ้าง นั่นก็คือ H&M Oversize เอาฟีฟ่าเนี่ยบอกว่าสีขาวมันโซเอาล่ะ คืออย่างนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง แต่ตัวเนี้ยมันมาจากของผู้หญิง ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยพวกเสื้อยืดแบบเนี้ยมันไม่ได้มีจำกัดเพศโดยเฉพาะ คือถ้าเกิดมันไม่ใช่ทรง crop ที่มันจะเปิดโชว์อะไรแบบนั้น แต่สำหรับพวกเสื้อยืดที่มันเต็มตัวหรือว่าเป็นทรง oversize เนี่ยคุณสามารถที่จะใส่ทั้งของผู้หญิงหรือว่าของผู้ชายได้ คือทรงมันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย การตัดเย็บมันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่นั่นแหละหลักๆ แล้วมันก็แทบจะเหมือนกันเลย และถ้าเกิดให้ผมอธิบายเสื้อตัวเนี้ยผมก็คงอธิบายว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 ตัวแรก ตัวที่ผมใส่อยู่มันจะมี texture ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ไม่เท่ากับตัวที่ 2 และมันไม่ใช่แค่เรื่องของเนื้อผ้าที่มันอยู่ตรงกลาง ราคาของมันก็อยู่ตรงกลางเช่นเดียวกัน เพราะตัวแรก 199 ตัวที่ 309 ตัวนี้ 299 บาท ซึ่งอย่างที่เห็นทรงมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยเลย เพราะมันเป็นไซส์จริง ไหล่ของมันเนี่ยก็จะตกมากกว่า แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันก็จะ คือด้วยความที่มันใหญ่ มันก็ค่อนข้างที่จะปิดตูดเลยนะ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยผมให้คะแนนความเป็นเสื้อ oversize เนี่ยสูงกว่าตัวแรกสักนิดนึงแล้วกัน อ่ะ เอาไป 8 แล้วกัน อ่ะ H&M หมดไปแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งแบรนด์ขวัญใจมหาชนกันบ้าง นั่นก็คือ Uniqlo สำหรับตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Uniqlo U Collection สำหรับตัวนี้เนี่ยอย่างที่คุณเห็นเลยมันมีความ oversize น้อยที่สุดแล้วอะคือสำหรับ Uniqlo ตัวเนี้ยผมว่าเปรียบเทียบได้ดีมากๆกับ H&M ตัวแรกที่ผมบอกไปอะตัวที่ผมกำลังใส่อยู่เนี่ยเนื้อผ้าของเขาแทบจะเหมือนกับทรงนี้เลย คือไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย มัน เป็นเนื้อผ้าที่มันมีความแบบ texture มันมีแบบว่าความดิบ มีความแข็งสักนิดนึง มีความด้านสักนิดนึง คือเสื้อแบบเนี้ยที่มันจะมี texture ที่มันจะมีเนื้อผ้าของมันเนี่ย ไม่ว่าคุณจะใส่เดี่ยวใส่คู่กับแจ็คเก็ตหรือจะเอาไป layer หลาย ๆ ชั้นหน่อยเวลาที่คุณไปต่างประเทศเนี่ย มันจะออกมาดูดี เพราะว่ามันทำให้เสื้อผ้าของคุณการแต่งตัวของคุณเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็น cotton 100%เช่นเดียวกัน แล้วก็สีของเขาเนี่ยก็พอมีให้เลือกแบบเยอะอยู่พอสมควรส่วนเรื่องของราคาเนี่ยตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 490 บาท ก็สูงกว่าของ H&M ทั้ง 3 รุ่นเลย ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าคุณแบบเฮ้ยชอบแบบไหน คือสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะชอบ Uniqlo มากกว่า H&M มันก็ไม่ผิดนะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละคนมันเป็นยังไงส่วนเรื่องของคะแนนรวมเนี่ยตัวนี้ผมขอให้เท่ากันอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมให้ตัวนี้ตัวที่ผมใส่อยู่ของ Uniqlo เนี่ยน้อยกว่าตัวแรกแล้วกัน ตัวแรกผมให้เท่าไหร่ 9 ไปใช่ไหมตัวนี้ผมให้ 8.9 แล้วกัน ทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายแล้วจะเป็นตัวที่หลาย ๆ คนกำลังรอคอยอยู่ แน่นอนว่าผมกำลังพูดถึง U Collection Airism Oversize หนึ่งในตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วผมขอพูดถึง Collection นี้หน่อยกันแล้วกัน คือ U Collection เนี่ยถือว่าเป็น1 Collection เลยนะครับ ที่กระฉ่อนโลกของแฟชั่นไปอย่างสิ้นเชิงอะตอนที่เขาปล่อยตัวออกมา ไม่ว่าคุณจะมีสไตล์การแต่งตัวแบบไหน ไม่ว่าคุณจะชอบแต่งตัวแบบไหน สไตล์การแต่งตัวปกติของคุณเป็นยังไงเนี่ย คุณสามารถที่จะซื้อแล้วก็ใส่มันได้ ตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นๆที่ผมจะมาพูดในวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะตัวนี้มันจะเป็น cotton ผสม ระหว่าง cotton 53%แล้วก็ 47% เป็นโพลีเอสเตอร์ ซึ่งสิ่งที่มันใช่กับคุณก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่มันคล้ายกับเสื้อกีฬาเสื้อบอลประมาณนั้นเลย ส่วนเรื่องของคุณภาพของเสื้อตัวนี้เนี่ยแน่นอนเราสามารถที่จะคาดหวังได้กับ UNIQLO และเราจะไม่ผิดหวังแล้ว ตัวนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกัน คือการตัดเย็บของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ละเอียดมากๆ คือช่วงยางที่เป็นความกลมของคอเนี่ยมันมีความคลาสสิก มันมีความแบบว่ามีคลาส ส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของทรงนี้เลยก็คือเรื่องของแขน แขนของเขาเนี่ยจะมีความยาวมากกว่าตัวอื่น แต่ในเวลาเดียวกันมันไม่ได้ดูแบบใหญ่โคร่งอะนึกออกไหมมันจะมีแบบไหล่มันตกกว่าก็จริง แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันไม่ได้ดูใหญ่ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ความยาวของเขาเนี่ย นี่คือผมไม่ได้พับไม่ได้อะไรเลยทั้งสิ้นนะ คือมันสั้นกว่าตัวเมื่อกี้ยังเห็นได้ชัดตัวเมื่อกี้ประมาณตรงเนี้ยก็นั่นแหละถือว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่เวลาที่คุณเห็นปุ๊บเนี่ยคุณจะนึกภาพออกเลยว่าอ๋อตัวนี้เนี่ยคือ Airism U Collection อย่างแน่นอน คือเสื้อตัวเนี้ยมันอารมณ์เหมือนแบบผ้าสองด้านมาประกบกันอ่ะ มันจะให้ความหนา มันจะให้ความ แน่น แต่ในเวลาเดียวกันมันไม่ได้แบบอึดอัด มันไม่ได้แบบว่าอบอ้าวอะไรขนาดนั้น มันยังระบายอากาศได้ดีอะแม้ว่าเนื้อผ้ามันจะดูหนา มันจะดูแน่น แต่เวลาที่คุณใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะเย็นแล้วก็สบาย เวลาที่สัมผัสกับผิวของคุณเนี่ยเป็นอะไรที่ลื่นมากๆ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผมจะเอาแต่พูดว่าเฮ้ยมันเหมือนเสื้อกีฬาเหมือนเสื้อบอลเนี่ยแต่จุดเด่นของเขาเลยก็คือคุณสามารถนำไปใส่ได้ทั้งแบบลำลอง แล้วก็เรียบหรูไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่แต่งตัวสไตล์ไหน คุณอาจจะเป็นแบบแนว dapper มีคลาสแต่ใส่กับสแล็กทรงแบบ skinny หน่อยก็สามารถที่จะใส่ได้ หรือคุณอยากที่จะเอาจับไปใส่กับแนว street หน่อย ดูมีความแบบ high-end สักหน่อยหนึ่งคุณก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน และแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีราคาสูงที่สุดด้วยราคา 590 บาทเนี่ย แต่ผมมองว่ามันเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อมากๆอ่ะ คือเทียบกับตัวของ H&M แม้ว่าผมจะชอบตัวนี้มากๆเช่นเดียวกันเนี่ย แต่สำหรับตัวเนี้ยมันให้อีกอารมณ์อีกความรู้สึกหนึ่งแล้วผมเข้าใจว่าทำไมมันถึงแบบราคาสูงกว่า เพราะว่าเรื่องของคุณภาพของเนื้อผ้าแล้วก็การตัดเย็บของเขาทรงของเขาด้วย ก็สำหรับตัวเนี้ยผมขอให้ 9.6 เต็ม 10 แล้วกันถือว่าเป็น 1 ตัวที่ perfect มากๆเลยนะครับสำหรับเสื้อยืดสีขาวทำไมมันถึงไม่เต็ม 10นะหรอเพราะว่าเรื่องของ เนื้อผ้าของมันนะก็เป็นเหมือนกับดาบสองคมคือด้วยการที่มันเหมือนเสื้อกีฬาเสื้อเจอร์ซี่เนี่ย เวลาที่คุณจะไปใส่กับลุคที่มันดูมีคลาสมากสุดๆ แบบสมมุติว่าใส่เสื้อยืดกับสูทเนี่ย มันจะดูไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ มันจะไม่ได้แบบขาดความคลาสสิกของ cotton 100%ไปอะแต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าคุณจะดูคลิปผมอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาส ก็ลองไปลองด้วยตัวเองดูนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นถึงสิ่งที่ผมพูดไปว่า อ๋อ นี่สินะสิ่งที่หมายถึง หรือสำหรับใครที่ลองมาหมดแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ยรุ่นไหนแบบไหนยี่ห้อไหนที่มันเป็น the best มากที่สุด และถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้กับยี่ห้อไหนอีก หรือว่า กับแบรนด์ไหนกับรุ่นไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกผมข้างล่างได้เลยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น item อื่นก็ได้อาจจะเป็นกางเกง อาจจะเป็น เสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้น เสื้อเชิ้ตหรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกชอบ หรือว่าดูแล้วเป็นประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Good bye.